วันนี้นะคะเราลองตื่นตี 5ดู เพราะว่าเราไปอ่านเจอมาว่าการตื่นตี 5เนี่ย มันสามารถช่วยให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้ ใช่ค่ะ เราตื่นตี 5ก็ง่วงเหมือนกันนะเอาตรงๆแต่เราจะไปเริ่มวันกันนะคะ ไป เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเราไปอ่านเจอมาว่าการตื่นเช้าเนี่ยมันสามารถทำให้เราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างใน เวลาที่ปกติถ้าเรา ตื่นสายเนี่ยเราจะไม่ได้ทำอย่างเช่น ทำอาหารเช้า นั่งสมาธินั่งจดว่าวันนี้เนี่ยฉันจะทำอะไรวาดรูปออกกำลังกาย แล้วก็ ดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เฮ้ย เห็นดาวทุกดวงเลยอ่ะ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะทำในเช้าวันนี้นะคะ ก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยก็คือการล้างจานนะคะ เก็บกวาดห้องทำความสะอาดห้อง นี่คือจานจากเมื่อวาน คือ ต้องรีบเคลียร์ก่อนเลยเพื่อเช้าที่ดีของเรานะคะ ล้างจานเสร็จแล้ว รู้สึกว่า accomplish ไปหนึ่งอย่างนะคะสำหรับเช้าวันนี้ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันยังมืดอยู่เลย เดี๋ยวดูเวลาดิ ตี 5:49นะคะ วันนี้คือจะชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิว่าพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง ในแอปนะคะบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นตอนเวลา 6:30 แปลว่าเรามีเวลาอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะ ได้ออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตอนนี้ก็ คิดว่าเดี๋ยวจะทำกาแฟแล้วก็ นั่งชิลนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือนั่งอะไรไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ต่อให้ไปนั่งข้างนอกก็คือ มืดตึบ <laughs> เป็นว่ามาทำกาแฟกันก่อนดีกว่า เฮ้ย วางตรงไหนอะ เอาจริงๆคือตอนเนี้ยรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำ เพราะว่ามันยังมืดอยู่ แล้วสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอ่ะ ก็คือยังทำไม่ได้ คือการออกไปดู พระอาทิตย์ขึ้น การออกไปแบบว่าสูดอากาศตอนเช้า ไปนั่งวาดรูปอะไรเงี้ย คือยังทำไม่ได้เพราะว่ามันยังมืดอยู่อ่ะ แล้วก็ว่าจะ อ่านหนังสือสักหน่อยหนึ่ง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เราตั้งใจจะอ่านมา นานแล้วสักพักแล้วเคยอ่านไปแล้วนิดนึงแต่ก็ยังไม่สามารถอ่านจบสักที วันนี้ก็ เท่ากับว่าเรามีเวลา ก็จะอ่านเล่มนี้กันนะคะ The Five People You Meet in Heaven คือเรื่องราวของเล่มนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับว่ามันมีคุณลุงคนนึงเนี่ยที่ใช้ชีวิตมาโดยแบบ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรในชีวิตมากนะจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันแล้วเขาก็ได้ขึ้นไปสวรรค์แล้วไปเจอกับใครหลายๆคนที่เหมือนกับว่าผ่านเข้ามาในชีวิตเขาเขาก็ได้เจออีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นชอบประโยคนี้มากเลยตรงนี้ที่เขาเขียนว่า All endings are also beginnings. We just don't know it at the time. เริ่มสว่างแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว คือพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บมันแบบ สว่างเร็วมากเลยอะ แต่เราออกไปดูวิวที่ ชัดกว่านี้กันดีกว่า เราจะมานั่งวาดรูปมุมนี้ เผื่อใครที่ไม่รู้นะคะ คือชาติเรียนจบ ศิลปะมานะ <laughs> คือเรียนมาทางด้าน Illustration and Design Visual Design อะไรพวกนี้ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้วาดรูปสักเท่าไหร่ พอเราหาเวลาให้ตัวเองได้วาดรูป นั่งแบบวาดรูปกับธรรมชาติแบบเนี้ย มันดีมากเลยอะ การที่เราแบบ นั่งมองสีต้นไม้ สีทะเลสาบ สีท้องฟ้า แล้วเราก็จิ้มสีตามนั้นอะ มันเป็นความรู้สึก ผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก มันเป็นการเริ่มต้นวันได้ดี ไม่เสียใจเลย ที่อุตส่าห์ลุกขึ้นมาตั้งแต่ตี 5 มีดอกไม้ร่วงลงมาอยู่บนจอเราด้วย น่ารักดี เอาจริงคือระหว่างที่นั่งไปดอกไม้ก็คือร่วงใส่หัวไปนะ นี่คือการอยู่กับธรรมชาติที่แท้จริง โอ้ยสวยอ่ะ มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เรายังอยากทำในเช้าวันนี้ก็คือการนั่ง list ว่าวันนี้จะต้องทำงานอะไรบ้างนะ ก็คือเดี๋ยวจะมานั่งไล่ to do list ว่า โอเควันนี้มีอะไรต้องจัดการบ้าง งานที่ต้องทำมีอะไร คนที่เราต้องคุยด้วยมีใครบ้าง งานใน part ไหนที่วันนี้ต้องจัดการ ทายเทียบระหว่างแสงเช้ากับแสงเย็น เราว่าเราชอบแสงเช้าที่สุดแหละ ไข่ตุ๋นตื่นแล้ว อีกหนึ่งกิจวัตรยามเช้านะคะ ก็คือการพาน้องเดินเล่น แต่งตัวเรียบร้อย วันนี้มีเวลาม้วนผมด้วยดีใจมากเลยอะเพราะปกติจะแบบ รีบตื่นมา ไม่ใช่รีบตื่นหรอก ปกติจะตื่นสาย แล้วก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว ก็ไม่ได้มีเวลาทำผม แม้แต่บางทีเวลาแต่งหน้าก็คือไม่มีเลย ออกไปทำงานช่วงเช้าโดยที่แบบยังไม่แต่งหน้าตลอด แต่วันนี้แบบครบสูตรมาก Outfit of the day ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สวนผักออร์แกนิกของเรานะคะ ซึ่งเรามีเลี้ยงไก่ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่มาทำอาหารเช้ากันวันนี้ นี่เราจะมาเก็บไข่กันจ้า มีตะกร้าด้วย คือ ไก่ฟังเพลงแบบบรรเลงแบบเคลิ้มมาก ไก่เราเลี้ยงดีมากเลยนะคะทุกคนคือมันเป็นไก่เราเลี้ยงแบบออร์แกนิกคือทุกตัว อวบอั่นมากๆ โอเค ขอบคุณค่ะพี่หยอง ที่เราปลูกมะเขือเทศด้วย ไหนๆมาแล้วเก็บมะเขือเทศไปด้วยนะ จะบอกว่ามะเขือเทศของเรานะคะออร์แกนิกมาก สามารถเด็ดแล้วก็ กินได้เลยนะ ไม่ต้องล้าง หวานมาก เราได้ไข่มาทำอาหารเช้าแล้วนะคะ มีทั้งไข่แล้วก็มีมะเขือเทศที่ไปเด็ดมาสดๆจากฟาร์มที่โรงแรมเลย เมนูวันนี้ที่เราจะทำก็คือไข่กวน มีมะเขือเทศ มีผัก rocket แล้วก็มีแฮมค่ะ เดี๋ยวจะมาทำอาหารเช้าให้พี่โกกินกัน ไข่ไก่จากแม่ไก่ที่เราเลี้ยงที่โรงแรมนะคะ ด้วยความที่เราเลี้ยงเขาแบบออร์แกนิกเนี่ย ไข่แดงเนี่ยจะออกสีส้มไม่ใช่สีเหลืองแบบที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here?
เมนูวันนี้นะคะก็มีไข่กวน มะเขือเทศที่เราไปเก็บมาสดๆนะคะ แล้วก็ผัก rocket แล้วก็กินคู่กับ ขนมปังปิ้งค่ะ
Don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay?
ตอนนี้นะคะหลังจากกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณเกือบ11 โมงแล้ว รู้สึกเหมือนใช้ชีวิตมาแบบทั้งวันแบบแทบจะครบทุกอย่างที่ต้องทำแล้วนะ แต่ว่ายังมีงานที่ต้องทำต่อนะคะ
I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on.
ยังไงวันนี้เราขอปิดคลิป การลองตื่นตี 5มาใช้ชีวิตวันนี้ เท่านี้แล้วกันนะคะ สรุปว่าตื่นตี 5แล้วชีวิตดีขึ้นจริงไหม อันนี้คงยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่า มันน่าจะคงต้องแบบว่า ใช้เวลา ใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปอีกสักพักอะหลายวันหรือว่าหลายเดือนกว่าที่จะรู้ว่าการตื่นเช้าเนี่ยมันทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงไหม เพราะว่า หลายๆคนที่เรา เคยอ่านมา คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนน่ะก็มักจะเป็นคนที่ตื่นเช้ากัน วันนี้เราตื่นมาเราคิดว่าวันนี้จะต้องเหนื่อยแน่ๆเลย จะต้องแบบ หมดแรงแน่ๆเลย เพราะว่า ตื่นเช้าขนาดเนี้ยจะเอาแรงที่ไหนไปทำงาน จะเอาแรงที่ไหนไปแบบอัดคลิป แต่ว่า กลายเป็นว่าเรารู้สึกมี energy มากๆเลยแบบ ตื่นมาได้ยืนดูวิว ได้แบบนั่งวาดรูปชมวิว สูดอากาศยามเช้า ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ ไม่ค่อยได้เห็น มันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่มพลังให้กับเราในวันนี้ได้มากๆ ก็ แนะนำให้ลองดูนะคะสำหรับใครที่อยากลองเปลี่ยนการใช้ชีวิตดูบ้าง ก็ลองตื่นเช้ามาใช้ชีวิตแบบชากันบ้างนะ เผื่อจะได้ inspiration อะไรใหม่ๆ หรือได้รับ energy ที่ดีสำหรับ ในการทำงานต่อไปค่ะ <laughs> วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย แค่ตัวบ๊ายบาย แค่ตัวบ๊ายบาย